ทานข้าวเรียบร้อยค่ะ กลับมาสู่ภาคบ่ายนะคะของงาน mai Forum ค่ะกับบูธทันหุ้นนะคะ เราอยู่ที่บูธ12 ค่ะ ยังมีเวลานะคะสามารถมาเดินเล่นมาดูภาพรวมบรรยากาศกันได้ค่ะ ผู้บริหารระดับ C level นะคะ อยู่ประจำบูธกันทั้ง CEO CFO ค่ะ แล้วก็หนึ่งท่านตอนนี้ค่ะจาก PLT ค่ะ CEO มานั่งพูดคุยกับเราค่ะคุณวราวิช ฉิมตะวันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็สัปดาห์นี้หรือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา มันเป็นช่วงเวลาที่แบบหลายคนกำลังกังวลกับหลาย ๆ เรื่องนะคะ มีปัจจัยเสี่ยงเข้ามามากมาย ทั้งปัจจัยภายนอกเรื่องของสงครามที่นั่นบอกไว้คือ มันก็ยังไม่นิ่งเลยอิหร่านอิรักมีรัสเซียยูเครนอีก ไหนจะเรื่องการเมืองที่ก็ยังไม่เห็นภาพว่าเราจะไปกันต่อในทิศทางไหน ดังนั้น แต่ละท่านที่มานั่งก็จะมาเจอคำถามที่ค่อนข้างยากนิดนึงว่าในครึ่งปีหลังจะดำเนินธุรกิจต่อไปได้อย่างไร
ครับ
อันนี้เราขนส่งพวกปิโตรต่างๆ ก็ยิ่งต้องมองไปเรื่องของต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ ถูกต้องครับ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าในฐานะของ CEO เราจะขับเคลื่อนธุรกิจยังไงดีในภาวะแบบนี้
ครับ จริงๆ target ในปีนี้นะครับที่เราตั้งเป้าการเติบโตไว้นะครับอยู่ที่ประมาณ 15-20% ยังไงเราก็ยังคงประมาณการตั้งเป้าเติบโตที่ 15-20% อยู่นะครับ
ค่ะ
ถามว่าจะเติบโตได้ยังไงในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ เรามีจริงๆเรามี target เรามีตั้งเป้าไว้ 2 อย่างในปีนี้ อย่างแรกเนี่ยเราสามารถทำได้แล้วนะครับ ก็คือเราจะมี
อืม
revenue ประมาณ 70% ของเราจะมาจาก การขนส่งในประเทศนะครับ ก็คือการขนส่งแก๊ส
อ่าฮะ
LPG ทางเรือในประเทศ ทีนี้เนี่ยค่า freight เนี่ยจากที่เราได้จากคู่ค้าเราเนี่ยไม่ได้ปรับมาประมาณ 10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเรายังมองว่าค่า freight เนี้ยต่ำกว่าราคาที่สมควรจะได้อยู่เป็นต่ำกว่าราคาตลาด
อือฮึ
เราก็มีการเจรจาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ เจรจามาเรื่อยๆจน Q2 เนี่ยครับเราได้ปรับราคากับคู่ค้ารายใหญ่ของเราเรียบร้อยแล้ว
ปรับค่าเฟดแล้วเหรอคะ
ปรับราคาใน Q2 เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยนี้จะทำให้รายได้ของธุรกิจในประเทศเนี่ยครับเติบโตขึ้น
อ๋อ อือฮึ
ครับ แต่ว่าเราก็ดูนะครับว่าสภาพเศรษฐกิจอย่างเงี้ย volume การขนของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ
อือฮึ
ที่เราพบก็คือ volume เนี่ย ต่ำลงประมาณ 5% แต่ว่าถ้าเทียบกับรายได้ที่เราเพิ่มขึ้น
อืม
อันนี้มันก็ยังมากกว่านะครับ
ค่ะ
ปัจจัยที่2นะครับเรายังคงมองว่าธุรกิจต่างประเทศที่เป็นเรือไซส์ใหญ่ ขนสินค้าในกลุ่ม olefin เนี่ยมี demand อยู่แล้วเราก็ต้องการที่จะขยายตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีเรืออยู่2ลำนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ใน Q3 เราคาดว่าเราจะขยายกองเรือได้เพิ่มอีก1ลำนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ลูกค้ารายใหม่ที่จะเข้ามาเป็นลูกค้าของเราเนี่ยคาดว่าจะเป็นมี2เจ้าที่คุยอยู่ ก็จะเป็นลูกค้าที่สิงคโปร์นะครับกับลูกค้าที่ญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ เพราะว่าถามว่าเศรษฐกิจไม่ดีทำไมเราถึงยังขยายธุรกิจตรงนี้ได้
อืมนั่นส
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเรือใน
ิ
เรือประเภทนี้ครับ 3,500 ถึง 5,000 CBM ในเรือ
อือฮึ
gas carrier เนี่ยในโลกนี้มีน้อยมาก
อือฮึ
มีประมาณ 300 กว่าลำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราได้เรือมาเนี่ยลูกค้าเข้ามา แล้วก็การ trade ถึงแม้จะมี สภาวะที่ว่าอเมริกาเนี่ยขึ้นภาษีในจีนนะครับแต่ว่าใน
อืม
สิ่งที่พอเขาขึ้นเนี่ยทำให้จีนเนี่ย ขนส่งพวกโอเลฟินในเอเชียมากขึ้นทำให้เขาจากที่เขาขนข้ามทวีปไปตอนนี้เขามาโฟกัสในเอเชีย
ค่ะ กลายว่าวิกฤตมีโอกาสที่เราเจอแล้ว
ใช่ใช่ตอนนี้กลายเป็นว่าตลาดเรือไซส์เล็กอะครับในการเทรดโอเลฟินเนี่ย บูมมากในเอเชียเพราะว่าเขาต้องเปลี่ยนตลาดมาในเอเชีย
ค่ะ
ทำให้ความต้องการของเรือก็ยังสูงอยู่
อะฮะ
ครับ
ฟังแล้วมันก็ใจชื้นขึ้นนะคุณผู้ชมเพราะว่าหลายคนที่ก็บอกว่าเรื่อง tariff อะมันยังไม่นิ่งแล้วก็น่าจะส่งผลแบบหลายๆอย่างแต่ว่ายอมรับแหละว่า volume ในบางจุดมันลดลง
ครับ
แต่ว่าแก้ปัญหาด้วยวิธีการคือรายได้มันมากขึ้นจากการที่เราได้คุยเรื่องค่า freight เป็นเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดีพอดี
จังหวะที่ดี <laughs> ใช่ครับ
แถมยังมีโอกาสในเรื่องของจีนที่มาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทำไมถึงกล้าลงทุนในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ก็มีคำตอบให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม
คราวนี้ค่ะครึ่งปีแรกกำลังจะผ่านไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราใกล้จะจบไตรมาส2กันแล้วครึ่งปีหลังยังมีอะไรที่ทาง
ครับ
PLT กำลังต้องจับตามองหรือว่าระมัดระวังบ้างไหมคะ
ครึ่งปีหลังนะครับเรายังต้องคอยระวังเรื่องราคาน้ำมันนะครับอันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งของบริษัท
อืม
เพราะว่า รายได้ของเราถ้าเป็นตาม time charter ต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าเป็นคนออก
อือฮึ
น้ำมันค่าน้ำมันเพราะฉะนั้นต่างประเทศไม่ได้เสี่ยงเรื่องราคาน้ำมันความผันผวนของราคาน้ำมันแต่ว่าในประเทศเนี่ยมีความเสี่ยงระดับหนึ่งเพราะว่าค่าจ้างของเราเนี่ยอิงตามราคาน้ำมันดีเซลหน้าปั๊มครับแต่ว่า
ค่ะ อา
เวลาเราเติมน้ำมันเนี่ยในประเทศเนี่ยมันจะมีความผันผวนของเราน้ำมันเตาต้องบอกก่อนว่าเรือเติมน้ำมัน2ประเภทก็คือดีเซลกับเตา
อือฮึ อือฮึ
ทีนี้พอสงครามระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยเกิดขึ้นทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเล็กน้อยตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องระวังว่าถ้าราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยน้ำมันเตาของเราก็จะเพิ่มขึ้นต้นทุนการขนส่งในประเทศก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน
ค่ะ อือฮึ ค่ะดังนั้นเราควรจะมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องของเพราะว่าอิหร่านอิรักเรายังไม่รู้เลยว่าจะจบแบบไหน
ครับผม
มันอาจจะเพิ่มมากขึ้นเรื่องของราคาน้ำมันมากกว่านี้
ใช่ครับ
เราต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างอะคะ
ตอนนี้นะครับก็ที่บริษัทเตรียมพร้อมนะครับก็เราก็ศึกษาเรื่องราคาน้ำมันตลอดเวลานะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะมีการเติมน้ำมันที่มันเป็น volume ที่เยอะขึ้นเพื่อให้นานขึ้นให้นานขึ้นใช่ครับแล้วก็ศึกษาเรื่องของการ
อ๋อให้ราคาลดถูกลง
hedge ราคาของเตาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องค่าเงินนะคะนอกจากราคาน้ำมันผันผวนแล้วเราทำธุรกิจกับต่างประเทศเรื่องของค่าเงินเองเราต้องโฟกัสมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่าเงินเองเป็นจุดที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรายได้ต่างประเทศของเราเป็น US นะครับ
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้ รายได้สัดส่วนรายได้ปัจจุบันนะครับที่เป็นเรือต่างประเทศอยู่ที่ 18%เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตอนนี้เรามีการเก็บดอลลาร์มาเรื่อยๆแต่ว่าเราพยายาม
อืม ค่ะ
hedge ค่าใช้จ่ายเช่นเรือต่างประเทศเนี่ยเราผลักให้เป็นค่าใช้จ่ายดอลลาร์หมด เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
มันจะเป็นกำไรที่เหลือเป็นดอลลาร์ที่เราเก็บไว้เพราะเราก็ต้องแลกในจุดที่ถูกเวลา
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งถ้า ค่า rate มันต่ำลงมากๆเราก็จะขาดทุนกำไรแต่ไม่ได้ขาดทุนเรือลำนั้น
อืม ค่ะคราวนี้ค่ะพอเราเป็นหุ้นที่อยู่ใน mai มันก็มีความที่หลายๆคนบอกว่าเอ้ยมันน่าจับตามองในรูปแบบของหุ้นเล็กแต่ว่าภาพใหญ่ของตลาดหุ้นไทยในตอนนี้มันขาดความเชื่อมั่น
ครับ ครับผม
ไปจากเรื่องของการเมืองอันนี้เรียนตามตรงแล้วกันนะคะเราในฐานะที่อยู่ในตลาดหุ้นแล้วในวันนี้ค่ะเรามีการแบบ
ครับ
สร้างความเชื่อมั่นยังไงบ้างหุ้นเราถ้าพูดถึงแล้วแบบตัวบริษัทก็ได้ค่ะเรามีความน่าสนใจยังไงถ้ามองในกลับกันว่าเราเป็นนักลงทุนนะ
ครับ ครับ โอเค ครับ ก็จริงๆราคาหุ้นมันตกลงค่อนข้างเยอะแล้วก็ในหุ้นทุกตัวนะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นนักลงทุนนะครับ
อืม
ผมน่าจะเลือกหุ้นที่เขามีกำไรต่อเนื่องครับแล้วก็มีรายได้เติบโตต่อเนื่องแม้สภาวะเศรษฐกิจที่จะไม่ค่อยจะดีแต่ว่าถ้า
อืม
performance ของบริษัทเนี่ยยังเติบโตแต่ราคาหุ้นลงนะครับมันก็เป็นโอกาสที่นักลงทุนจะเก็บของที่มีอนาคตมีเป็นเพชร เม็ดงามได้ในอนาคต
อ๋อมองยาวๆกันดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าสุดท้ายถ้าบริษัทเติบโตขึ้นกำไรดีขึ้น วันนี้ราคาหุ้นอาจจะไม่ขึ้นแต่อนาคตมันก็ต้องขึ้นครับ
อืม ค่ะ แล้วมองไงคะกับเรื่องของอุตสาหกรรมไทยกับเรื่องของธุรกิจไทยในขณะนี้ที่แบบเพื่อนๆเราอาจจะยังอยู่ได้แต่ว่าเพื่อนๆเราที่แบบเรามาเจอหน้าค่าตากันเนี่ยค่ะ
ครับ
เขากำลังแบบเผชิญกับภาวะของเศรษฐกิจอยู่ให้กำลังใจนักธุรกิจไทยด้วยกันเองนิดนึงหน่อยได้ไหมคะว่า
ครับ
เพราะว่าเราถือว่าเป็นหนึ่งธุรกิจที่เราเจอโอกาสในวิกฤตแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ จริงๆต้องให้กำลังใจทุกคนเลยดีกว่าครับทั้งนักลงทุนแล้วก็ เจ้าของธุรกิจทุกท่านนะครับเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยมันก็ยากมากๆที่จะทำให้ธุรกิจกำไรนะครับก็เป็นกำลังใจช่วยเพราะว่าวิกฤตนี้ไม่นานหรอกครับเดี๋ยวมันก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม อ่าฮะแต่ให้ความเชื่อมั่นได้ใช่ไหมคะว่า
ขอบคุณนะครับ
PLT ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอน
ยังคงเชื่อมั่นว่ารายได้เราเติบโตแน่นอนครับในปีนี้
15-20% อันนี้เป็น commit ที่บอกกับทันหุ้นไว้ในวันนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวมารอติดตามกันว่าอีกไม่นานงบของไตรมาส 2 คุณผู้ชมก็ใกล้ที่จะได้เห็นแล้ว เดี๋ยวเดินหน้ากันต่อคุณผู้ชมไม่ใช่ว่ามีธุรกิจอีกหลายธุรกิจที่ยังเจออย่างที่
ครับ
PLT เจอคือเจอโอกาสในวิกฤตมันไม่ใช่แค่เรื่องของปัญหาอย่างเดียว
ครับ
แต่ถ้าเราหาช่องเล็กๆได้เนี่ยอย่างเงี้ยกล้าที่จะลงทุน
ครับ ครับ
คนบอกว่าทำไมถึงกล้า demand รออยู่แล้วถ้าไม่มี
ใช่ครับ
demand อยู่ก็ต้องคิดเยอะเนาะแต่คราวนี้พอมี
ก็ต้องคิดครับ
demand รออยู่ มีเงินทุนพร้อมนี่แหละค่ะเป็นธุรกิจไทยที่จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้
ครับ
สุดท้ายค่ะ ฝากถึงนักลงทุนหน่อยค่ะ วันนี้ใครที่ยังไม่ได้มาเดินงานยังพอมีเวลาอยู่ค่ะ
ครับ อ๋อ จริงๆอยากให้มาดูที่งานนะครับเพราะว่าจะได้พบกับ C-level ต่างๆของธุรกิจเลยนะครับจะได้ถามเขาเรื่องธุรกิจอย่างเจาะลึกข้อมูล
ค่ะ
สามารถถามได้โดยตรงนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ยังอยากสนับสนุนให้ นักลงทุนเข้ามายิ่งตอนนี้เป็นวิกฤตแต่ก็เป็นโอกาสเหมือนกันนะครับ
อือฮึ อือฮึไม่ได้ว่าจะมีบ่อยๆนะคะที่ C-Level จะต้องมารวมตัวกันในวันเสาร์แบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ขอให้คุณผู้ชมเดินทางมาจริงไม่ยากเลย เขาสามารถจอดรถได้อยู่เซ็นทรัลแกนชั้น 22 แล้วก็มีแบบแต่ละบูธเขามีของแจกบ้าง มีเรื่องของการแบบอัปเดตธุรกิจบางคนบอกว่า
ครับ
ยังไม่เคยบอกที่ไหนเก็บงำเลย
ครับ
มาเล่าให้ฟังที่นี่ PLT ก็ถ้าไปที่บูธก็ทักทายได้อยู่บูธที่เท่าไหร่นะคะ
99ครับ
เลขสวยด้วยค่ะ
ข้างๆครับ
เจอที่บูธ 99 นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะเดี๋ยวถัดไปค่ะจะมีอีกหนึ่งธุรกิจค่ะอันนี้เป็นธุรกิจที่เรียกว่า เป็นธุรกิจที่คู่แข่งน้อยเช่นเดียวกันนะคะจะเป็นอะไรเดี๋ยวสักครู่มาติดตามกันค่ะ